ที่เขาบอกว่าการเรียนรู้จะต้องเริ่มต้นมาจากบรรยากาศดีๆรอบตัว แล้วมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่จริงหรือเปล่านะ
จริงนะพี่หากเราเกิดการผ่อนคลายจากบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยจะเปิดการรับรู้ของเราได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งพวกเราตัวจริงด้านโซล่าเนี่ยเข้าใจเป็นอย่างดี ซึ่งในรอบนี้เราพร้อมแล้วที่จะขนเอาความรู้เรื่องระบบโซล่าเซลล์มากันที่เขาใหญ่
พวกเราพร้อมแล้ว พวกคุณพร้อมหรือยังกับคอร์สเรียนอบรมแบบ advance ท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้กับพวกเราที่จังหวัดนครราชสีมา
พอเราอยู่ที่นี่ทั้งหมด สาม วันเต็ม เราเลยเลือกสถานที่เรียนที่เหมาะสมให้แก่คุณ โดยวันแรกจะเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้น หลังจากปูพื้นฐานเสร็จแล้ว เราจะพาคุณไปทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ครับ
พอคุณมีพื้นฐานเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์แล้ว ต่อมาเราจะพาคุณมาลองออกแบบและคำนวณการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ผ่านทางโปรแกรม พี วี ซิส ซึ่งการใช้งานโปรแกรมนี้ไม่ยากเลยครับ
เราจะสอนคุณทีละขั้นตอนให้คุณได้ซึมซับทุกเนื้อหาเพราะจุดประสงค์ของคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยต้องการให้คุณได้เรียนรู้อย่างเต็มที่แบบค่อยเป็นค่อยไปครับ เห็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้อยากรู้ไหมครับเรามาทำอะไรกัน หลังจากได้ความรู้ในส่วนของภาคทฤษฎีกันแบบครบไปแล้วเนี่ยก็ควรมาต่อยอดกันในส่วนของภาคปฏิบัติ ใช่แล้วที่นี่ก็คือห้องเรียนวันที่สองของพวกเรา
ที่เรียนกันกลางแจ้งแบบนี้เพราะเราจะมีการจำลองหลังคาสำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบหน้างานจริง เราจะได้เรียนรู้วิธีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ว่าทำงานอย่างไรและสำคัญอย่างไร
ไม่ว่าจะเป็นขันน็อตหรือยกแผง เราจะให้คุณได้ลองลงมือทำด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะเรามีทีมช่างคอยให้คำแนะนำและก็ดูแลทุกขั้นตอน
และก็อีกอย่างเรายังมีการดูแลรักษาระบบโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นการล้างแผงการตรวจเช็คสภาพแผงและการทำงานของแผงครับ
แล้วในส่วนของวันที่ สาม วันสุดท้าย หลังจากที่เรียนวิธีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้ว เรายังมีสอนเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขออนุญาตในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ตามเทรนด์ใหม่อย่าง อี วี Charger และต่อด้วยการเซตระบบตั้งค่าอินเวอร์เตอร์ที่มีทั้งอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ย อินเวอร์เตอร์ของ Deye และไมโครอินเวอร์เตอร์ของฮอยไม
คุณคิดว่าทั้งหมดที่เรานำมาสอนมันครบจบทุกกระบวนการงานโซล่าหรือยังครับ ถ้ายังเรายังมีการสอนถอดแบบประมาณราคา บี โอ คิว ด้วยนะครับ
ใช่เลยครับ สาเหตุที่ต้องเรียนเรื่องแบบประมาณราคา บี โอ คิว เนี่ยก็เพราะว่าเราจะได้รู้ต้นทุนและขั้นตอนในการติดตั้งโซลาร์เซลล์คำนวณตัวเลขได้ถูกและรู้ระยะเวลาการคืนทุนด้วยครับ ฟังกันมาขนาดนี้สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคือหลังจากที่คุณเรียนจบไปแล้วเนี่ยคุณยังเข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหน้างานจริงๆกับเราได้อีกด้วย
ใช่เลยครับ ถึงแม้ว่าจะเรียนจบไปแล้วก็ตาม แต่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้ตลอด หากมีปัญหาอะไรเราพร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้ มาสิครับมาเรียนรู้ไปกับพวกเรา
มาสิครับมาเรียนรู้ไปกับพวกเรา